สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกเพนกวินบินข้ามปลายไผ่ผู้ใดอยากเห็นหอโหวดใหญ่ๆให้มาร้อยเอ็ดนะครับผม ครับนี่ครับหอโหวดครับ อันนี้เข้าชมเป็นเวลานะครับนี่เรามาตอน 5 โมง เย็น 5 โมงแลงหรือ 17 นาฬิกานะครับนี่เข้าได้เลยตอนนี้นะครับตามมาเลยครับ
อีก 5 นาที ขณะนี้สามารถขึ้นชมได้แล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ใบละ50 บาทนะครับขึ้นไปชมวิวชั้นบน สแกนบัตรก่อนขึ้นนะครับ
ตรงแผ่นกั้นสีม่วงนะครับรอลิฟต์ตรงแผ่นกั้นสีม่วง
แผ่นป้ายสีม่วง โอ้ สวย โอ้ โอ้สวยครับครับผมดูนี่แหละครับโอ้มีดูพระอาทิตย์ตกนะครับ โอ้ดูครับ พระอาทิตย์ตกครับ โอ้อันนี้เป็นบึงพระลานชัย นะครับ หยอดเหรียญ10 บาท2 ได้ 3 นาที
ครับผม
อันนี้เราจะขึ้นไปชั้นต่อไปนะครับ โอ้ ชั้นที่ 32ต่อ โอ้โหนะครับ มีอุโมงค์ต้นไม้ โอ้ โอ้ <laughs> อันนี้เขาเรียกสกายวอล์กด้วยครับ ดูพื้นข้างล่างครับ นี่ครับ โอ้โห เสียวครับ เสียว โอ้ นี่ครับผม นี่นะครับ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  โอ้โห โอ้โหกำลังม่วนเลยตอนนี้โอ้ยเสียวหลายเสียวหลาย สกายวอล์กครับสกายวอล์ก อันนี้เป็นชั้นที่ 35 นะครับ พุทธพิมานมงคล ตรงชั้นนี้นะครับ ตรงข้างในนะครับ ก็จะมี พระพุทธมิ่งเมืองมงคลที่เป็นองค์จริงนะครับ มาประดิษฐานที่นี่ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่า ห้ามถ่ายภาพนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอนะครับ เราลงมาแล้วครับเด้อ ตอนลงนี่ลิฟต์ฉลาดมากเลยนะครับ ลิฟต์จะพาลงที่ร้านของฝากนะครับ โอ้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วลงมาปุ๊บเราก็จะเห็นของฝากเต็มไปหมดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ สำหรับที่วันนี้ก็จบอยู่หม่องนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าด้วยครับเด้อ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย